สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยช่วงเย็นๆแล้วคุณผู้ชมนะคือช่วงนี้โอ้โหเมื่อเช้าเราก็ซื้อ free spin ตอนเที่ยงก็ free spin ตอนเย็นมันก็ต้องไม่พลาดซื้อ free spin นะคุณผู้ชมนะตอนเย็นเรามาลุยกันที่สยามแปดห้าห้าในสำหรับใครที่อยากมาจวดจ้าที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วมาลุยกันได้แล้วคุณผู้ชมนะวันนี้เราจะนอกใจของค่ายเรดไทเกอร์นิดนึงเราจะเป็นเกมอะไรค่ายอะไรเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับโอเคผมเริ่มเป็นเกม Star Bounty นั่นเองครับคุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่าเป็นค่ายรักเลยนะคุณผู้ชมนะดูดิตอนนั้นซื้อ สามพัน แตก สองหมื่นหกพัน อ่ะโคตรโหดครับ โอเคเดี๋ยวเรามี หกพัน เราจะเล่น สี่พัน ก่อนแล้วกันเนาะ เอ้ย สามพัน พี่โอเครายการจ่ายมันจะมากนิดนึงครับดูดิถ้าเป็นผู้ชายไอ้พื้นหลังแดงๆนี่เป็นรายการจ่ายเยอะสุดน้อยสุดจะเป็นตัว J เองครับรายจ่ายเกมนี้มี สี่พันเก้าสิบหก วิธีนั่นเองครับแล้วก็จะมี Y free spin ด้วยครับแล้วก็มีคุณสมบัติ Temple คือ feature missile ปรากฏในแถวที่สอง สาม สี่เท่านั้นเลยครับมา สามพัน ไม่คิดนานครับ เราต้องลุ้นด้วยนะว่าเราจะได้ free spin กี่ครั้งด้วยเนี่ย เออห้าครั้งไป เฮ้ย เนี่ยห้าครั้งจริงดิ โอ้ยโอ้ถ้าได้แค่นี้นี่คือน้อยเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้เหลือสองครั้งแล้ว เออมีสายยิงเยอะ เออเออเอออู้แต่ไม่เป็นตัวคูณครับผู้ชมโอ้โห โอ้ยเสียดายคือถ้ามันยิงออกมาแล้วมันเป็นตัวคูณเมื่อกี้ผมบอกแล้วมีสามสี่พันได้นะเมื่อกี้ โอเคไปต่อครับ โอ้เพิ่งได้มาเจ็ดร้อยหกสิบอ่ะซื้อสามพันอ่ะยิงอีกเพื่อนเออเออ เออคูณสามเอออุ้ย สองพันเจ็ดเออเนี่ยคุณผู้ชมดูดิซื้อสามพันเออมันค่อยอืมสองร้อยกว่ามาสองร้อยมา โอ้โหได้ไหมเนี่ย ไม่ได้โอเคซื้อสามพันได้สองพันเจ็ดก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ โอเคเราจะซื้อในราคา สี่พันห้าสิบ แล้วกันมา เอาให้มันรู้ไป อย่าหยองกับเรา ขอแค่ได้ free spin เยอะๆ เออเอา เออ ขออีก เอามันไม่ได้ห้าครั้งอีกแล้วว่ะ โอ้โหยากเลยอย่างเงี้ย โอ้โห สองพันแปดละเออเป็นซูเปอร์ไปเลยครับนี่มันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมเพราะว่าบางทีเนี่ยคือเกมนี้เราต้องรอลุ้นแค่ missile อย่างเดียวแล้วรอลุ้นตัวคูณอ่ะ โอเคเราซื้อมา สี่พัน อ่ะอีกพันสองอ่ะเออ missile มาอีกแล้ว โอ้โหแล้วมาน้อยจัด เฮ้ยเราขาดอีกพันหนึ่งอ่ะเอาตรงๆอีกพันหนึ่งอ่ะ โอ้โหสามพันสามเออ missile หลายๆช่อง โอ้โหแล้ว missile มาช่องเดียวโอ้โห ซื้อสี่พันนะน่ะ โอ้จบเลยซื้อสี่พันได้มาสามพันห้าคุณผู้ชมอีกสักครั้งแล้วกันนะ ผมขอจัดแล้วกันห้าพันสองร้อยห้าสิบมา ครั้งที่สาม ขอเยอะๆเด้อว่ะอันเนี้ย free spin เนี่ย เออ เออแปดครั้งไป โอ้โหได้มาแปดครั้งครับเต็มที่ โบะ โอ้โหเราเหลือห้าครั้งสุดท้ายครับ ปึ๊บอืมไปพันสามครับเออเป็นไนท์โอเคไนท์ก็ยังดีนะบางที โอ้โหเหลือพันสามแล้วว่า โอ้โหแย่แล้ว โอ้โหแล้วดูซื้อห้าพันได้อยู่พันสี่โอเคผู้ชมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เลยนะขอตัวลาเลยนะฮะโอ้เจ็บหนัก